จะเอ๋ตัวเองตกใจปะพวกคุณเคยมีความฝันที่อยากจะมีห้องเจ๋งๆไหมฮะ ใช่ ผมก็เป็นคนหนึ่งในนั้น ผมเคยมีโต๊ะทำงานตั้งแต่ราคาหลักศูนย์จนถึง 2,000 แต่ตอนนี้อะไรก็เปลี่ยนไปฮะ ผมหมดไปเป็นหมื่น ใช่ครับ ผมหมดไปเป็นหมื่นเลย ไม่อยากจะโม้น่าจะหมดไปเยอะจริงๆอ่ะ ผมบอกเลยว่าห้องเนี้ยใช้ทั้งแรงกาย แรงใจ ทั้งเลือดทั้งเนื้อ และหยาดเหงื่อใส่ทั้งจิตวิญญาณ ไปให้กับห้องนี้ แทบที่จะวาดวงแหวนเวท แขนคนคงแปรธาตุที่จะ มึงก็เวอร์ไปไอ้แซด กูขอโทษ มึงเคยได้ยินคำของอาจารย์เทิงปะ
ผมว่าอะไร
ทำให้ดูดีเหมือนหน้าตาตัวเอง
ผมหล่อ
ถีบสักทีดีไหมเนี่ย โดยรวมผมหมดไปกับค่าของครับ แล้วก็ต้องขอบคุณรุ่นน้องที่แสนที่จะน่ารัก มาช่วยนะครับถ้าไม่ได้น้องนี่ผมตายแน่เลยฮะ เฮ้ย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 
โอ้เราสังคมทำไมไม่มีกับเขาบ้างอยากมีแฟนสักคนจะพาไปเดินแถวห้างอยากมีจริงโว้ยโสดมานานแล้วเหงามากเอามี20 บาทส่งมาไม่มีตังค์โอ้แม่สาวหน้ามนทำไมไม่มองกันบ้างเห็นมีเลยสักคนจะพามาอยู่เคียงข้างอยากจะมีจริงโว้ยโสดมานานแล้วเหงามากเอามี20
โอ้ เอ๊ะ สักคน ฝ่าแบน 20 บาท ไม่มีตังค์
บาทเดินไปตลาดซื้อทอดมันข้างในก็ไม่มีใครเลยจะคู่ชันบางคนคู่กันแล้วก็นุ่งกันนิ่งก็เดินกันจับมือฟุ้งฟิ้งฟุ้งฟิ้งแล้วจะมีปัญหาแล้วจะปวดลูกตาเลยอิจฉาจริงโว้ย โอ้ย ทำไมไม่มีกับเขาบ้าง สักคนจะพาไปเดินแถวห้างอยากจะมีจริงโว้ยโสดมานานแล้วเหงามาก
เรื่องการปูกระเบื้องนี่ผมนี่ไม่เป็นเลยฮะ ก็เลยให้ป้าป่านี่ทำครับ ที่เหลือก็ตกแต่งปิดจบฮะ แล้วแต่ไลฟ์สไตล์แต่ละคนเลย ส่วนไลฟ์สไตล์ผมน่ะเหรอฮะ แน่นอน ต้อง bad boy นี่ก็คือห้องที่ผมภาคภูมิใจที่สุดเท่าที่เคยทำมา ผมชื่อว่าจิน ขอบคุณที่พวกคุณเข้ามาดูนะฮะ และนี่ก็คือคลิปสั้นๆ ที่ผมอยากจะนำเสนอให้พวกคุณได้รับชม ไม่ประหยัดเวลาไม่รบกวนมาก และก็ต้องขอลาไปก่อนรักนะจุ๊บมวย